สวัสดีค่ะ คุณครูชวลิต ดิฉัน นางสาวสุวนันท์ทองมูล ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/5 เลขที่ 20 ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมา present อินโฟกราฟิกที่ได้ค้นคว้าหาความรู้มาในหัวข้อเรื่อง ประเภทของศาสนาค่ะ ประเภทของศาสนานั้น สามารถแบ่งได้หลากหลายรูปแบบ แบบที่ 1 คือ การแบ่งตามลักษณะทางศาสนา 2. แบ่งตามวิวัฒนาการทางศาสนา 3. แบ่งตามสภาพการจริงในปัจจุบัน 4. แบ่งตามประเภทของผู้นับถือ 5. แบ่งประเภทของศาสนาตามถิ่นกำเนิด และยังสามารถแบ่งได้อีกหลากหลายวิธี เพียงแต่นี่จะเป็นการหยิบยกตัวอย่างขึ้นมา ต่อมาเราจะมายกตัวอย่างเพื่อที่จะอธิบายประเภทของศาสนาสัก 2 วิธี โดยวิธีที่ดิฉันได้เลือกคือ 1. แบ่งตามลักษณะทางศาสนา และ 2. แบ่งตามสภาพการจริงในปัจจุบัน เพื่อที่จะหาข้อมูลให้รวบรัดไม่ออกนอกขอบเขตจนเกินไป และสามารถนำไปสรุปเพื่อทำอินโฟกราฟิกใบงานที่ 3 ได้ ข้อที่ 1 การแบ่งตามลักษณะของศาสนา การแบ่งตามลักษณะของศาสนาเนี่ยสามารถแบ่งได้ออกเป็น 2 ประเภทหลักๆ ก็คือ อเทวนิยม กับเทวนิยม อเทวนิยม ศาสนาประเภทนี้นะคะ จะเป็นศาสนาที่ไม่เชื่อว่าพระเจ้าเนี่ยมีอยู่จริง แต่จะเชื่อว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนเกิดตามกฎของธรรมชาติค่ะ และเชื่อว่ามนุษย์เนี่ยเป็นคนที่กำหนดชะตาของตัวเอง ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นไปตามเหตุและผล ศาสนาประเภทนี้ได้แก่ศาสนาพุทธและศาสนาเชน เทวนิยม ศาสนาประเภทนี้เนี่ยจะคิดว่าเทพเจ้าเนี่ยเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่มีอำนาจเหนือกว่าคนอื่นๆ เชื่อว่ามีพระเจ้าสูงสุดอยู่เพียงองค์เดียว คิดว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างโลก เป็นผู้สร้างทุกอย่าง ศาสนาเทวนิยม ได้แก่ ศาสนาคริสต์ ศาสนายูดาย ศาสนาซิกข์ ศาสนาพราหมณ์ และศาสนาฮินดู ศาสนาฮินดูเนี่ยมีความเชื่อเกี่ยวกับมหาเทพ3องค์ คือ 1. พระพรหม เทพเจ้าผู้สร้างโลก 2. พระวิษณุ เทพเจ้าผู้คุ้มครองปกป้องโลก และ 3. พระศิวะ เทพเจ้าผู้สร้างและทำลายโลก ข้อที่ 2 การแบ่งตามสภาพการจริงในปัจจุบัน สามารถแบ่งออกได้ 2 ประเภท คือ ศาสนาที่ยังมีชีวิตอยู่กับศาสนาที่ตายไปแล้ว ศาสนาที่ตายไปแล้วเนี่ย หมายถึงศาสนาที่เคยมีผู้คนนับถือกันในอดีตกาล แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยไม่มีผู้คนนับถือแล้ว คงหลงเหลือแต่ชื่อที่เป็นประวัติศาสตร์ไว้ทั้งหมด 12 ศาสนา 12 ศาสนาที่ตายไปแล้ว ได้แก่ ศาสนาเปรูโบราณ ศาสนาอียิปต์โบราณ ศาสนาเม็กซิโกโบราณ ศาสนามิทรา ศาสนามานิกิ ศาสนาบาบิโลเนียน ศาสนาสุเมเรียน ศาสนาฮิตไทต์ ศาสนากรีก ศาสนาโรมัน ศาสนาเซลติก และศาสนาสแกนดิเนเวีย ศาสนาที่ยังมีชีวิตอยู่ หมายถึงศาสนาที่ยังมีผู้คนนับถืออยู่ ตอนในปัจจุบันมีทั้งหมด 12 ศาสนา ได้แก่ ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม ศาสนาพราหมณ์ฮินดู และศาสนาพุทธ จากการนำเสนอที่จบไปเมื่อสักครู่นี้ เป็นการนำเสนอข้อมูลบางส่วนเท่านั้น เป็นข้อมูลที่สามารถยกตัวอย่างศาสนาที่เกิดขึ้นมาตามมูลเหตุที่น่าสนใจ และเป็นเหตุเป็นผล ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ